ถนนกลางทุ่งนานะครับนะ มันก็หมายปลาช่อนครับนะครับน้ำนาน้ำท่วมนะครับ ครับคลองนะนี่ก็คลองนะครับจุดนี้ก็สวยนะครับ ยังไม่ได้ลองนะตรงนี้คลองนี้นะครับ โอกาสหน้าจะมาลองตรงนี้นะครับ สวัสดีครับนะนะ วันนี้ก็มาซ้ำหมายเดิมนะ แต่ยังสงสัยอยู่นะวันนั้นมีเวลาน้อยครับ ได้ตกประมาณสามสี่สิบนาทีนะฝนมาพึมพำพึมพำนะครับ เลยต้องกลับด่วนนะ ยังไม่รู้เลยว่าครับว่าจะเป็นยังไงกินดีไหม ได้แต่เพียนใหญ่ไปตัวกระแหหลายตัวอยู่ครับวันนี้สงสัยก็เลยมาลองดูอีกสักทีนะครับ จะมีตัวให้นานาชมไหมจะเป็นยังไงก็ต้องมาติดตามชมกันนะครับ วันนั้นมีตัวนะแต่เพียนใหญ่ กระแหสองสามตัวกับเวลาน้อยแต่วันนี้จะมีตัวเข้ากินไหมจะเป็นยังไง ก็ยังไม่แน่ใจนะครับเพราะเป็นหมายธรรมชาตินะครับ วันนี้จะตกในระยะ สามจุดหก แล้วเป็นไม้ตายสองตะขอ กินไม่กินไงเดี๋ยวค่อยปรับเปลี่ยนกันทีหลังนะครับนะ ไปติดตามชมกันครับ มาถึงเที่ยงพอดีนะครับ ตั้งเสร็จก็กินข้าวก่อนนะ กินข้าวเสร็จแล้วลุยกันยาวๆเลยนะ นั้นได้ตะเพียนใหญ่ไปตัวนะหกเจ็ดขีด กินข้าวเสร็จแล้วลุยกันครับนะ โดนครับโดน มาแล้วครับนะตัวแรกมาแล้วครับตัวแรกมาแล้ว ปลาอะไรครับปลากระแหโอ้โหแหใหญ่อยู่ครับตัวแรกครับ ตัวแรกครับนะปลากระแหครับใหญ่อยู่ครับ เนี่ยตัวแรกเลย ลงไปกินลงไปกินนะครับแต่จะเป็นน่าจะเป็นปลากระแหมีแต่ปลากระแหมั้งฮะตรงนี้ ชั่วโมงขวาแล้วครับมีแต่กระแหกินอย่างเดียวไม่มีปลาอื่นเลย ถอนอีกแล้วครับโอ้โหไม่โดนครับนะ ไม่โดนครับไม่โดนครับเอาใหม่ ฝนเริ่มมาเลยครับมาถึงได้ไม่นานเลยน่าเบื่อ ไปครับนะ โอ้โหไปก็ไม่โดนครับนี่แหละน่าเบื่อ จมก็ไม่จมนะดูมันดึงเนี่ย หายไปแล้วหายไปแล้ว โดนไหมก็ไม่โดนอยู่ดีเอ้ย มาเช็คแล้วครับนะ มาเช็คเลยครับนี่เช็คให้หายข้องใจเลยครับ ผลประกอบการเช็คเรียบร้อยแล้วครับมีแต่กระแหนะมีแต่กระแหเข้ากินปลาอื่นไม่มีเลย มีแต่กระแหครับปลาขึ้นน้ำเยอะครับมีอยู่ครับเนี่ย แต่มีแต่กระแหนะช่วงนี้ ดูปลารวมกันครับนะนะปลารวม ครึ่งวันนะครับ โอ้โห นี่ครับครึ่งวันนะตะเพียนตัวหนึ่งกระแห ห้าหกตัวครับครึ่งวันเลยไม่มีปลาอื่นเลยครับ ยอมครับจบ หายสงสัยครับหมายนี้โอเคเลย พอได้ทอด หายสงสัยแล้วครับนะหายสงสัยเลย หมายนี้นะครับ น้ำสวยหมายดีสะพานดีนะแต่มีแต่กระแหนะ กระแหเป็นหลักเลยผมกระแหใหญ่มาก ลงไปมีแต่กระแหกินนะครับ ครึ่งวันพอดีนะครับได้ประมาณห้าหกตัวนะครับบวกกับปลาตะเพียนหนึ่งตัว ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ สวัสดีครับ ถึงหมายแล้วครับนะนะ วันนี้พามาหมายใหม่นะครับ เนี่ยรถจอดเรียบร้อยครับ หมายใหม่ฮะเป็นหนองนะครับ หนองใหญ่ๆฮะหนองประจำหมู่บ้านเลยหนองประจำตำบลเลยหนองนี้ สวยๆเลย ด้านหลังก็จะเป็นทุ่งนานะครับทุ่งนาทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับด้านหลังนะทุ่งนายาวๆไกลๆนะครับทุ่งนา นี่ฮะด้านหน้าเป็นหนองนะครับมีปลานะฮะปลาใหญ่ๆมีนะครับแต่ไม่ค่อยกินเบ็ดนะฮะ เห็นพวกพวกบอกว่าตะเพียนเข้าดีนะก็เลยมาดูซะหน่อย เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับนะนะ เจอปลาดุกครับแต้มแรกครับโอ้โหสวยงามเลย เอาขึ้นกันครับยังไม่ได้ตั้งยังไม่ได้ตั้งกล้องตั้งอะไรเลยครับ ทดลองตกดูฮะพักหนึ่งกินแล้วครับเริ่มกิน ครับปลาดุกนะฮะแต้มแรกโอ้โหสวยงามเลย ดิ้นใหญ่นะปลาดุกครับนะ ปลาดุกเหลืองครับ สวยเลย มาแล้วครับมาแล้วครับปลาดุกแต้มแรกครับกับ เอาละครับ ลุ้นครับ หมายไกลบ้านฮะแต่เลยไม่ได้ตกเลยไม่เคยตกเลยครับไม่รู้นะครับว่าจะมีตัวมีกินนะครับ ตามกันต่อครับ มีพวกมาเยี่ยมครับนะนะ ดูครับมีพวกมาเยี่ยมครับด้านหลัง นั่นครับมาเพียบเลย ธรรมชาติสวยงามเสมอนะครับเจ้าถิ่นมาครับโอ้ ลุยมาแล้วครับโอ้โหเขาไม่ยอมด้วยครับเนี่ยดูแล้ว ไม่โดนครับนะ ออกสวยเลยไม่โดนครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เพียนครับตะเพียนมาแล้ว โอ้ เนี่ยบรรยากาศไปรอบๆนะครับมาดูด้านหน้านะครับนู่นน่ะ นี่ครับปลารวมสองแต้มครับโอ้โหเยอะจังเลย สองแต้มครับดุกเหลืองหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวตัวเล็กปล่อยครับปลาดุกเอานะครับปลาดุกเอาไปย่างครับ ต้องกลับแล้วครับฝนมาครับ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เลยนะครับ โอกาสหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับกลับแล้วครับฝนมามืดครับ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับนะนะ สวัสดีครับ